สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TECH ADOPT ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่รักจะมาคุยกับพวกเราเรื่อง Wifi Analyzer นะครับ หลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานแม้กระทั่งไอ้ Wi-Fi ที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ย นะครับเราก็เจอปัญหา ที่น่าปวดหัวอย่างหนึ่งคือสัญญาณมันไม่ปกติ สัญญาณมันเหมือน ไม่แรงนะครับ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆนะครับ ทั้งที่จริงๆ แล้วพอเราไปดูสัญญาณในมือถือเราหรือในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันก็เกาะแล้ว ถือว่า range ของความแรงของสัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ทำไมมันมีปัญหานะครับ ทีนี้เนี่ยคลิปนี้ก็จะเน้นเอาเครื่องมือ เพื่อที่จะช่วยในการที่จะมาดูให้เห็นภาพแหละว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนรูปนี้นะฮะ Wifi Analyzer เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับพวกเรานะครับ คนที่ทำ IT System นะครับ แล้วก็สำหรับ Network Engineer นะก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ ถ้าไม่มีก็ต้องบอกว่าเหมือนคนตาบอดนะครับ เวลาจะวินิจฉัยอะไรบนการสันนิษฐานหรือการเดาสุ่มเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งพี่รักเองแน่นอนว่าในการทำงานเองทั้งเรื่องของ Wi-Fi ซึ่งก็ทำ Enterprise Wi-Fi ให้ลูกค้าหลากหลายแบรนด์นะครับ แบรนด์ Cisco แบรนด์ Aruba นะครับ ทั้งโดยเฉพาะ Aruba เนี่ยเราใช้เยอะมากพอสมควร และแบรนด์กึ่งๆ อย่างเช่น TP-Link นะครับที่มี Omada อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากพอสมควรและราคาดี อันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ทีนี้เห็นไหมหัวข้อนี้น่าสนใจ ถ้าจบคลิปนี้ดูจบคุณจะเอาไปวินิจฉัย นะครับ เอาไปวินิจฉัยปัญหาหรือสภาพจริง ๆ ขององค์กรคุณเรื่อง Wi-Fi ได้ และรู้ต้นตอ ของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน นะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์พวกเราสักนิดนึงนะครับ ว่า ถ้าพวกเราดูคลิปของ TECH ADOPT แล้วนะครับ ยังไม่กด Subscriber นะครับ จริงๆอ่ะ 60%ของคนที่เข้ามาดูช่อง TECH ADOPT นะ ไม่ได้กด Subscribe ผมเองก็ต้องขอ พวกเราช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ที่จะเอาความรู้ตรงนี้มาฝากพวกเรา การทำคลิปแน่นอน นะครับ มันเป็นเรื่องของผมหรือเรื่องของพี่รักที่อยากทำใช่ไหมครับ แต่การที่มันมีคนมากด subscribe เนี่ยมันดูมีพลังนะ มันทำให้เรามีพลังครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราช่วยพี่หน่อยเนาะนะครับ หรือช่วยน้องหน่อยเนาะนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าผมนะครับ หรือเป็นเพื่อนกันก็ช่วยกันนะครับ พวกเรานะครับ สังคมในการเรียนรู้มันจะได้เบ่งบานนะครับ และขอบคุณจากใจของผมเลยสำหรับเพื่อนๆที่กด subscribe ช่อง TECH ADOPT อยู่แล้วนะ ผมเองขอบคุณและยิ่งขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดจอยนะครับ ตรงนี้นะครับ กด subscribe ตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้มีกระดิ่งไว้แจ้งเตือนอย่างนี้นะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกดจอยตรงนี้ นะครับ ในการกดจอยตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามา สนับสนุนได้ตาม ศรัทธานะครับ ตามอัธยาศัยเลยนะครับเหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก TECH ADOPT และ VVIP แน่นอนว่า ผมยังตัดสินใจอยู่ครับว่าคลิปบางคลิปที่มันเนื้อหาลึกๆอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเอามาให้กับ VVIP ดังนั้นน้องๆที่นะครับอยากจะได้เรียนหรือมีความรู้เนี่ยสมัคร VVIP จะมีเนื้อหาต่างๆเนี่ยไว้รอพวกเราเลย ดีไหม อย่างนั้นก็อาจจะเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะ ช่วงนี้กำลังโปรโมทคอร์สสอน Windows Server อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วมันได้ผลดีหรือเปล่านะครับ ดีไม่ดีผมอาจไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันให้เวลาผมนิดนึงนะ โอเค คุณประโยชน์ที่พวกเราจะได้นะครับ เมื่อ เราทำการ subscribe ช่อง TECH ADOPT นะครับ มันจะเริ่มมีดาวมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ basically ก็คือผมจะเห็นว่าคนที่มากดคอมเมนต์ต่างๆ เห็นดาวแบบนี้ นะครับ สีดาวจะเริ่มต้น ใหม่จนกระทั่งคนที่อยู่มานานก็จะเป็นสีม่วงเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วแน่นอนว่าคุณมาคอมเมนต์ปุ๊บ ผมและทีมงานจะรีบ response อย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่สนับสนุนช่อง TECH ADOPT นะครับ หลายๆคนนะครับ แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เป็นแล้วผมเข้ามา แล้วมีคำถามคนก็ consult ให้นะครับ แต่สำหรับสมาชิกจะได้รับการ consult อย่างรวดเร็ว นะครับ และ แน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่การ troubleshooting นะ เพราะผมจะ guideline ให้พวกเราสามารถที่จะนะครับพัฒนาตัวเองและแก้ไขปัญหา ด้วยตัวเองได้นะครับ จะให้แนวทางไปรับรองว่าวิธีการแนะนำของพี่รักเองเนี่ยหลายคนที่ได้รับคำชี้แนะ นั้นนะครับ บวกกับความสามารถของเขาคนนั้น เขาก็ไปต่อยอดได้ แล้วเขาก็มาบอกว่าได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โหนะครับ ผมก็ใจฟูมากเลยนะ ฝากพวกเราด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ อันนี้ก็ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ อันที่หนึ่งเลย พูดใหม่นะ อันที่หนึ่งเลย ในคลิปนี้ไม่ได้มีเป้าหมาย ที่จะมาแนะนำว่าเครื่องมือนี้ที่พี่รักใช้นะ เป็นเครื่องมือที่ดีเลิศแล้วก็เอามารีวิวเครื่องมือไม่ใช่ ในคลิปนี้เป้าหมายคือจะบอกว่าคนที่ดูแล network นะครับ ไม่ว่าคุณจะดูแล network แบบ physical ที่เป็น LAN และ Wi-Fi แต่คลิปนี้เราจะคุยเรื่อง Wi-Fi สาระสำคัญคือคุณจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เรามองเห็นภาพ ของระบบที่เราดูแลอยู่ เขาเรียกว่า visibility อย่างในส่วนของ Wi-Fi เองเนี่ยแน่นอน Wi-Fi คืออุปกรณ์ นะครับ ที่เรามองเห็นเดี๋ยวนะ ให้ดูนะ อย่างนี้เป็นต้นตัวนี้คือ Wi-Fi ที่เป็น Aruba นะครับ Access Point เรานั่งอยู่อย่างนี้และเสียบสายเชื่อมต่อเป็น PPO นะครับ PPOE ใช่ไหม เราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้หรอกนะครับ แล้วบน AP ตัวนี้ config ข้างในเนี่ยเราเข้าไปดูได้ แต่เราอาจจะไม่ได้เห็นลึกๆในแง่ของการวินิจฉัย แต่มันอาจจะเห็นว่า AP เองเนี่ยนะครับ มันปล่อยสัญญาณมากับโน้ตบุ๊กเราอ่ะมันเกาะกันเนี่ยนะครับ มันสัญญาณความแรงมันติดลบ หรือมันบวก หรือมันเป็นแบบไหนของ AP ตัวนี้ แต่ถ้าในแง่ของการวิเคราะห์แบบ Wi-Fi ว่าในสถานที่ที่เราอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ในตึกรามบ้านช่อง แยกแบบเดี่ยวๆ โดดๆ ไม่มีเพื่อนบ้านเลย อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ก็อาจจะมีปัญหาได้ อย่างเช่นคุณมี access point หลาย ๆ ตัวนะครับ มีปัญหายังไง คือมีปัญหาที่มันมีการซ้อนทับสัญญาณกันนะครับ แล้วคิดดูว่าคนที่มี Office เช่าอยู่ในเมืองนะครับ แล้วหรือมีอยู่ในเมืองก็มีบ้านรอบข้างกันเต็มไปหมดเลยนะครับ access point เหล่านี้ที่มาติดตั้งมาพร้อมกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต แล้วเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนค่าอะไรให้เราเลย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกเราเกือบทุกคนคือ Channel นะครับ ปกติเราจะมีเนี่ย 11 Channel 12 Channel เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 Access Point เนี่ยมันจะมีหมายเลข Channel หมายเลขที่คลื่นสัญญาณนั้นเอาไว้ใช้ในการนะครับเกาะและปล่อยสัญญาณเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าเรานะครับติดตั้ง Access Point แล้ว default อาจจะได้ Channel 11 นะ default อาจจะเป็น Channel 11 หรือ Channel 7 หรือ Channel 1 อันนี้ก็ว่ากันไป แต่นะครับบริเวณนั้นๆ มันอาจจะมี Access Point เป็นตับเลยเป็น 10 แล้วใช้ Channel เดียวกัน คิดดูครับว่ามันจะมีการกวนสัญญากันขนาดไหน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ด้านล่าง ด้านล่างคลื่น 2.4 กิกนะครับแถวแถว Office ผมเนี่ย มันก็ยังเห็นจุดที่ผมอยู่เนี่ย มันยังเห็น access point น้อยนะครับ ยังไม่มี access point ตัวอื่นเยอะที่ปรากฏนะครับ ที่ปรากฏสังเกตว่ามันมี access point ตัวหนึ่งที่นี่ฮะน้องๆเขาเอามาปลั๊กน้องๆเขาเอามาปลั๊กใน Office เพื่อ test พอดีจะเอาไป demo ให้ลูกค้าอารูบ้านะครับ ที่ Office ผมใช้อารูบ้านะ ปรากฏว่าเขาเอามาปลั๊กใส่ controller add เข้ามาก็ปรากฏว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ผมไม่ให้เขาเปลี่ยนนะ จริงๆเขาจะเปลี่ยนนั่นแหละ แต่ผมไม่ให้เขาเปลี่ยนเพื่อจะได้เห็นตัวอย่างตรงนี้ ก็พบว่ามันมี access point อยู่ 2 ตัวนะครับ มันอยู่ใน channel เดียวกัน ลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันยังอยู่ไกลกันนะ มันยังอยู่ไกลกันนะครับ ตัวเนี้ยตัวที่ผมเห็น นะครับลบ70ลบ60ลบ50เนี่ยที่มันลบเยอะๆเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ไกลผม ไม่ใช่ว่าสัญญาณมัน beam กันนะ ไม่ใช่สัญญาณมันชนกันนะไอเนี่ยมันอยู่ไกลผมไอแบบลักษณะอย่างนี้ก็ยังพอได้ นะครับ แต่ ถ้า AP 2 ตัวเนี่ย นะครับ ที่มันเป็นต่างคนต่าง AP แต่มันใช้ช่องสัญญาณเดียวกัน แล้วมันอยู่บริเวณใกล้ ๆ กันล่ะ สัญญาณมันก็จะ beam สัญญาณออกมาแล้วก็ชนกัน เกิดการ distortion ใช่ไหมหักล้างอ่ะการหักล้างสัญญาณอ่ะ พอเกิดการหักล้างสัญญาณนะครับ มันก็จะทำให้ AP มันไม่นิ่งมันแกว่ง นี่คือปัญหา ของ AP โดยเฉพาะ access point ที่เป็นเกรด ไม่ใช่ enterprise access point ที่เป็นเกรด enterprise มันจะมีวิธีการจัดการเพื่อหลบสัญญาณหรือฟีเจอร์พวกนี้ กันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างผมใช้ Aruba นะถามมาได้นะครับ ใครสนใจ แต่ที่ผมใช้ Aruba Access Point เนี่ย IAP หรือ AP ที่มี controller ก็ได้ด้วยนะครับ ปกติจะมี virtual controller และก็ใช้ controller จริง ๆ ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้อยู่ไอ้ฟีเจอร์พวกนี้มันก็จะช่วยหลบสัญญาณ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เรื่องของ client prefer หรืออะไรเงี้ยนะชื่อมันนะครับ client ไปอยู่ตรงไหนมันก็จะหลบสัญญาณไปให้หรืออะไรพวกนี้มันจะมีพวกนี้ นะครับ client prefer นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ Office ของคุณ ถ้าเอาเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้นะครับแนะนำ tool นิดนึงลืมไป มัวแต่อธิบาย เครื่องมือที่เราใช้ใช้อะไรก็ได้ ที่เป็น tool อยู่บนมือถือ iPad Tablet อะไรก็ได้ นะครับ คุณจะต้องมีก็คือดาวน์โหลดมันมา มันเป็น Wi-Fi Analyzer Tools ยี่ห้ออะไรก็ได้ แบรนด์อะไรก็ได้ นะครับ คุณจะเห็นว่า เอ้ย มันมีสัญญาณคร่อมกันอยู่คร่อมกันอยู่ นะครับ ในขณะที่ช่องสัญญาณอื่นไม่มี แต่ช่องสัญญาณนี้เต็มไปด้วย นะครับ ก็เหมือนกับรูปนี้ รูปที่ผมมาขึ้นให้ดูเนี่ย อย่างเงี้ย สัญญาณมันจะ overlap กันอยู่เห็นไหมมัน overlap กันอยู่ overlap กันอยู่ มันขี่กันอยู่ ดังนั้นเนี่ย การที่เราเจอปัญหาว่า Wi-Fi เราไม่ stable มันไม่นิ่งก็คือมันมี access point ในบริเวณเดียวกัน ใช้ช่องสัญญาณทับกันแบบเดียวกัน มันเรียกว่า overlap channel คุณ ก็จะรู้เหตุผลแล้ว อ๋อทำไมมันไม่นิ่งวะ ใช่ไหมมันไม่นิ่งวะ วิธีแก้ก็คือคุณก็ไปหลบสัญญาณ ถ้าคุณไม่มี tools แบบเทพอัตโนมัติที่จะคอยวินิจฉัยและหลบสัญญาณเอง คุณก็ ต้องไป manual หลบสัญญาณ เครื่องมือพวกนี้มันจะช่วยอะไรเราได้ พอเราเห็นภาพตรงนี้ยิ่งชัด นะครับ เครื่องมือที่ดีมันจะบอกเลยว่าเนี่ย best channel สำหรับคุณนะ สำหรับ new AP คือเห็นไหม channel ที่ 13 14 8 7 เพราะ channel อื่นๆเนี่ย มันซ้ำๆกันแล้วเนี่ย 13 13 14 แล้วก็ 8 แล้วก็ 7 มันจะให้สกอร์ด้วยว่าถ้าคุณ จะเพิ่ม AP ใหม่ คุณควรจะเอาไป channel นี้ เพื่อที่จะได้ best สัญญาณที่ดีที่สุดเนี่ย best channel เนี่ยเป็นต้นนะครับ ส่วน tool ที่ผมใช้ตรงนี้ ส่วน tool ที่ผมใช้เรียกว่าชื่อว่า in SSIDer นะครับ นะเมื่อกี้นี้เปิดมาเนี่ยมันมีตรงนี้อยู่ นะครับเนี่ย เข้าไปที่เว็บ metageek.com insider นะครับ tool นี้สามารถซื้อ subscriber ได้ มันจะสามารถขยายความสามารถของ tool นี้ได้ แต่เวอร์ชันที่ผมใช้ไม่ใช่เวอร์ชันจ่ายตังค์นะ เป็นเวอร์ชันฟรีอยู่ คุณสามารถขยายความสามารถของมันออกไปได้ โดยการที่ซื้อ subscriber แล้วก็สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ถึงจะใช้ tool ได้นะครับ register เข้าไปในเว็บไซต์ของเขา พอคุณ register ก็พอจริงๆ คุณดาวน์โหลดได้เลยนั่นแหละ ดาวน์โหลดแล้วมันขึ้นอัตโนมัติให้ดาวน์โหลดแหละ ดาวน์โหลดเสร็จจะใช้ tool ตัวนี้ก็ล็อกอินด้วยอีเมลของคุณนะครับ ล็อกอินด้วยอีเมลของคุณ แล้วมันจะทำการ Auto Discover นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็ต้องเกาะ Wi-Fi โน้ตบุ๊กของตัวคุณเองเนี่ยกับ Wi-Fi Office ของคุณหรือบ้านของคุณก่อน นะครับพอเกาะเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำการสแกน แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ย configuration observe นะที่เห็นนะครับ โอเคนะ ผ่านเงื่อนไขตรงนี้ least cloud 2.4 channel least crowded เนี่ยครับ You are using นะ 11 ช่อง channel 11 ใช่ไหมเนี่ย channel 11 นะครับ 11 which this currently closed channel เขาบอกว่าอันนี้ close คำว่า closed ตัวนี้แปลว่า ความแออัดของช่องสัญญาณนะครับ เนี่ยเขาบอกนะ โอเคนะ คุณใช้ 11 ถ้า 2.4 เราใช้ช่อง 11 นะ โอเคนะ สถานะ strong security เขาสึกนะครับ แล้วก็ ไม่มี no 2.4 client เลย Office ผมเนี่ย พอมี network 5 access point ที่เราเกาะเนี่ย มันเป็น access point ที่ฉลาด มันจะมีคลื่นเดียวที่รวม 2.4 และ5 กิกะเฮิรตซ์ไปเลย ถ้ามัน detect ว่า client เองอ่ะสามารถเกาะ5 กิกะเฮิรตซ์ได้มันจะเกาะ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ 2.4 client จึงไม่มี มันจึงไปเกาะ 5 หมด นี่ก็เป็นความฉลาด แต่ก็ขึ้นอยู่กับ access point ที่พวกเราใช้ access point บางตัวก็ฉลาดนะครับ แล้วก็ถ้ามีซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการเนี่ย มันก็สามารถที่จะเซตได้ขึ้นอยู่กับ access point และก็ tools ในการ manage นะครับ แต่ access point รุ่นที่ผมใช้กับ cluster มันเนี่ย มันทำอย่างนั้นได้ นะครับ ถ้า AP รุ่นเล็กๆ รุ่นแบบสำหรับโซโหใช้กับชาวบ้านมากๆ มันก็อาจ คุณสามารถแบ่งเป็น SSID 2.4 Channel 5 Channel แต่มันต้องแยกกันไงเกาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ AP ที่ Enterprise Grade หรือ Medium ขึ้นไปเนี่ย เขาจะ Auto Select ให้ อันไหน Performance ดีเขาจะทำให้ นะครับ มันก็สแกนสุขภาพให้เราได้เนี่ยฮะมันก็ยังบอกเลยว่าเนี่ยมันมีการ overlapping network 2.4 นะครับเห็นไหมเนี่ย 2.4 เห็นไหมมันมีการ overlap กันอยู่ อย่างนี้เรียกว่า overlap กัน นะครับ overlap ที่ห่างๆไกลห่างห่างกันติดตั้งห่างไกลกันก็ยังพอให้อภัย นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการ overlap นั้น นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกัน มันก็คือชนสัญญาณกัน อันนี้มันไม่ได้recommend นี่ขนาดว่ามันอยู่ไกลกัน มันก็บอกเลยนะว่า overlap 5 กิกะเฮิรตซ์ก็ overlap ก็มีนะครับ ทางที่ดีคือคุณต้องกระจาย channel อย่าให้มันมีการ overlap กัน อย่าให้มันมีการ overlap กันนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ย นะครับ ถ้า overlap กันก็อย่างที่บอกมันจะทำการทำให้สัญญาณพวกนี้ drop นะครับ แน่นอนว่าเวลาเราดูคุณภาพสัญญาณเนี่ย นะเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณเป็นสีเขียวลบ น้อยๆแบบนี้ นะคือดี นะครับ เมื่อแดงเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ดีนะครับ อันนี้พวกนี้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล access point ของผมก็จะเกาะตัวนี้ นะครับ เครื่องโน้ตบุ๊กผมอยู่ใกล้ตัวนี้ก็เกาะตัวนี้เกาะตัวแรงๆ AP ที่ฉลาดนี่มันจะต้อง นะครับ auto นะครับผลัก client เนี่ยไปยัง AP ที่ performance ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้า AP ที่มันไม่ฉลาดมันก็คุณเกาะอะไรมันก็บื้อๆอยู่อย่างนั้นเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยเรื่องการเลือก AP นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เนี่ยมันก็จะสแกนให้เห็นว่าถ้าเป็น 2.4 Channel นะของเรา นะตัวที่ใกล้ผมลบ 33 dBm นะครับ อันนี้ลบ 14 dBm สัญญาณค่อนข้างที่จะโอเค stable นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ มันยังทำให้เราเนี่ย เห็นนะ เห็น AP ตัวอื่นด้วยเห็นไหม เนี่ย นะครับเนี่ย Oppo ก็เห็นนะฮะแต่อยู่ไกลครับ พาคินอะไรเนี่ย นะครับ เห็นไหมฮะเทนดะเห็นไหมครับ เห็นนะ Channel 3 เห็นไหมครับ เนี่ย Channel นะครับ เรามาดูแล้วมันมี Channel ให้ดูเห็นไหมครับ Channel 1เนี่ย ถ้าของ Wise Solution อย่างนี้นะแสดงว่ามันเป็นคลัสเตอร์ นะครับ มันก็จะบอกว่าอุปกรณ์เกาะเท่าไหร่ อย่างนี้ที่เห็นนะครับ เป็นเกาะนะครับ แล้วก็มี test ด้วย ก็ว่าไปแล้วใช้ Channel ที่มันจะไปได้แบบไหนบ้าง เป็น Auto Channel นะครับ บอกด้วยว่าโมเดลเนี่ยรองรับความเร็ว A B G N A C A X โอ้โห พระเจ้า A X เลยนะครับ ความเร็วขั้นเทพนะ พวกนี้ก็เป็นหลักกิกขึ้นเลยเนาะนะครับ รวมๆกันเนี่ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับ access point ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กของเรานะ คือ AP เองมันแรง มันปล่อยขึ้นสัญญาณความเร็ว มันอาจจะได้bandwidth ย่านสูง แต่ว่า access point ของเราอะเท่าไหร่ นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมเกาะอยู่ผมได้เท่าไหร่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ AP ที่ดีเวลาเกาะมันก็จะแรงนะ แรง เดี๋ยวขอดูนิดนึง Network Property นี่ฮะ ให้ดูเยอะไม่ได้นะ เป็นความลับ นี่ครับ ย่านนี้แหละ เนี่ย Channel 52 เนี่ย ย่านนี้เลยนะครับ 702ถึง800 เนี่ยนะ ที่ผมจะได้ ก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของ AP นะครับ นะ นั่นแหละกำลังสื่อสารว่าเครื่องไม้เครื่องมือ เป็นเรื่องสำคัญกับ Network Engineer หรือคนที่ดูระบบ IT คนที่ดูทั้ง System ทั้งอะไร แต่ Tool มันอาจจะเปลี่ยนแตกต่างไป ดังนั้นพวกเราเป็นคน IT ดูแลระบบ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ tools ในการ monitoring เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพของระบบเราในเชิง visualization ก็คือเห็นภาพจับต้องได้ เพื่อใช้ในการวินิจฉัยนะครับ ส่วนเราจะวินิจฉัยได้ดีได้ถูกต้องหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับทักษะและ skill ของเราในการที่จะอ่านค่าแล้วแปลความหมาย ดังนั้นเนี่ยในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปก็ได้ พี่จะเอาความรู้หลักการแนวทางในการที่จะอ่านค่าต่างๆนะครับ มาปูพื้นให้แนะนำให้พวกเราเองเนี่ยจะได้เอาความรู้ที่มีเนี่ยไปอ่านค่าเหล่านี้หรือด้านอื่นๆได้นะครับ อย่างน้อยสามารถภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า investigate ก็คือสำรวจคร่าวๆ เช็คคร่าวๆ เก็บข้อมูลคร่าวๆ เพื่อเอามาวินิจฉัยว่าต้นตอของปัญหา อาการที่เกิดเกิดจากอะไร และแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาคืออะไร นั่นไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่อง TECH ADOPT ก็จึงเป็นช่องที่น่าติดตามถูกไหมมันเป็นช่องที่ไม่เหมือนใครนะครับ ใครจะเอาความรู้แบบนี้มาให้ แต่พี่รักเองเต็มใจที่จะแนะนำเพราะเชื่อว่าถ้าเมื่อเรามีความรู้ที่ดี เราจะเลือกใช้ tools ตัวไหนนะครับ ก็ย่อมได้ มันเหมือนกับเราคือนะครับ กระบี่ นักเซียนกระบี่ที่จะดึงกระบี่อะไรออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็น DNA ของ Wise Solution Consulting ที่พี่รักบริหารอยู่และให้บริการลูกค้าอยู่ รวมทั้ง DNA ของช่อง TECH ADOPT อย่าพลาดที่จะกดติดตามกดกระดิ่ง และอย่าพลาดที่จะสนับสนุนช่อง TECH ADOPT เพื่อให้ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พวกเราได้เรียนได้รู้ได้อ่าน ได้เข้าใจได้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ จะได้ขยายสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน การเรียนรู้ไม่มีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะการเรียนรู้หลังจากที่เราจบการศึกษามามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ดังนั้นจะจ่ายตังค์ให้การศึกษา ก็รีบจ่ายซะนะครับ ดีกว่าเอาตังค์ไปกินเหล้านะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ